ขึ้นโอ้ยดูจริงจัง
ยังไงยังไงยังไงอินกับชีวิตหมายความว่าในเพลงแต่ละเพลงเอาชีวิตของคนแต่ละคนมาเขียนเหรอคะ
ใช่ มีส่วนด้วยค่ะถ้าส่วนใหญ่
เพลงไหน
ก็จะมีเพลงอย่างเพลงเหงาจนชินนะคะอย่างเพลงเหงาจนชินเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นชีวิตของออนเองแต่ว่าเหมือนเป็นชีวิตของคนรอบตัวเราแล้วก็คุยกับเขาอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบเออเป็นไงบ้างชีวิตเออช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออไม่มีแฟนเลยเหงาอ่ะอะไรเงี้ยเออแต่ตอนหลังก็แบบเออไม่เป็นไร
ชินละ
ชินละ เหงาจนชินละอะไรอย่างเงี้ย
ดูเป็นคำประชดเล็ก
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบอุ้ยเราแต่งเพลงอยู่นี่เราได้ไอเดียแล้วเราก็เลย
ๆค่ะ
จับมาแล้วเก็บคำนั้นมาแล้วมันเราก็ไม่รู้ว่าเออกับ ปัจจุบันเนี้ย คนเราเนี่ยเรามีอารมณ์นี้กันเยอะคือบางทีปะตรงกับใจบ้างไม่ตรงกับใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วด้วยถ้าเราเป็นผู้หญิงเนี่ยเราก็บ่อยเนาะคุณผู้ชายก็จะเห็นว่าถ้าแฟนก็อาจจะแบบพูดไม่ตรงประชดบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็จะเป็นเนื้อหาเพลงหนึ่งที่แบบเออเราจะอินกับสถานการณ์ปัจจุบัน
อืม ค่ะ
น้องเก่งหรือว่า โตขึ้นอย่างเพลงเมื่อไหร่จะเช้าถ้ามีซีดีอยู่ลองเปิดดูนะคะเพลงนี้เนี่ยก็เป็นเพลงเศร้าเศร้าจริงๆละอองฟองเนี่ยไม่เคยมีเพลงเศร้าแบบเศร้าจริงๆแต่เพลงนี้เป็นเศร้าแบบ อยู่ มันเมื่อไหร่จะเช้าสักทีมันทรมานอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่คนเดียวเหงาจังเลยแบบที่ตรงนี้ไม่มีเธออยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีความโตขึ้นของเนื้อเพลงแล้วก็สไตล์ด้วย
ใช่ค่ะใช่
แล้วอย่างนี้อย่างเพลงแรกที่